ครับวันนี้เป็นอีกหนึ่ง EP นะครับ ที่ตุ๊แวะมาเยี่ยมเรานะครับ ไม่ได้มาเยี่ยมเฉยๆครับเอางานมาด้วย นะครับ ก็ มีมา service หลายตัวเลยนะครับ ปีใหม่ก็นึกว่า ตุ๊ โอ้โห มีของแถมเลยนะฮะ มีของแถมครับ วันนี้รู้สึกนอบน้อมครับอ่อนน้อมถ่อมตนฮะ พอดีเล่นตู้ไว้เยอะครับพอเจอของจริงเขาหงออย่างนี้นะครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับมาครับ อันนี้คือ
ปฏิทินหลวงพ่อเหลือนี่
ติดสินบนเจ้าพนักงานเหรอครับ
มันได้ไอ
ติดสินบนเจ้าพนักงาน
อันนี้ปฏิทินหลวงพ่อเหลือจะได้เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บจะได้มีร้านใหม่เหลือกินเหลือใช้ถึงลูกน้องด้วย
อันนี้หลวงพ่อเหลือ
ใช่หลวงพ่อเหลือ
อ๋อที่วัด
ใช่ใช่นี่องค์หลวงพ่อเหลือนี่องค์จริงเพิ่งปิดทองใหม่
แล้วนี่
เพิ่งปิดทองใหม่
อ๋อ
อันนี้องค์จำลอง
อันนี้ที่วัดทำเองเลยเหรอครับอาจารย์
อันนี้ ใช่ใช่ใช่
พระอาจารย์ไม่เซ็นหน่อยนะฮะ เอาทีเอาเมจิกมาทีครับ
เซ็นเลยนะ อ๋อเซ็นเลยละ
เซ็นดิครับ เซ็น เป็น เขาเรียกว่า
สิริมงคลนะ
โอ้ย
โอเค
เป็นสิริมงคลครับ
Wow.
อันนี้อันรู้ผมช่วยถือครับ
นี่อันนี้กระทิงแดงกระทิงแดง
นี่ซื้อ มาฝากนะครับ
ดูฝากกระทิงแดงกับสปอนเซอร์
ครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิริมงคลกับร้านเดี๋ยวจะเอาไว้ที่ร้าน
หลวงพ่อเหลือ ได้ไหมพี่
ให้เงินเหลือหรือว่าให้เครื่องเหลือครับอาจารย์
โอเค เงินเหลือเงินเหลือเก็บ
เงินเหลือ โอเคครับ
เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ
ไม่ใช่เครื่องเหลือเต็มร้านอะไรอย่างเงี้ย
เงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ
เอาตรงนี้ดีไหมฮะ
เดี๋ยวเอาตรงข้างล่างดีกว่าไม่งั้นทับรูปหลวงพ่อไม่ได้
อ๋อได้ครับได้ครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวผมบริการนะครับทางนี้เลยครับอาจารย์ครับ
หาที่วาง
ไม่ออกแล้วเนี่ยออกไหม
ติดแต่มันไม่
เดี๋ยวเมจิกสีน้ำเงินเราอ่ะ
สีดำนี่ดีไหมพี่
สีน้ำเงินเราอ่ะ นี่อาจารย์เปลี่ยนได้ไหมฮะ
โอเค
อาจารย์เปลี่ยนได้ไหม มันไม่ค่อยออกอันนั้นน่ะ อ่านไม่ออกเอาไหม เขียนทับได้เลยไหมพระอาจารย์
เอางั้นเลย
เอางั้นเลยครับ
มันเป็นกระดาษมันนะ
นี่ รวยตลอดชีวิต โอ
โอ้เค
ขอบคุณครับ ขอบคุณพระอาจารย์นะครับ
ครับครับ
ครับจะเอาไว้ที่ร้าน
ใช่พอเสร็จปีก็เอาไปใส่กรอบได้เลย
แล้ว เนาะใช่ใช่ใช่
อันนี้เป็นเหรียญ เป็นในรูปหล่อรุ่นหนึ่ง2499
เนี่ยนะ ไม่มีแล้วมั้งที่วัน
ไม่ใช่ เดี๋ยวรุ่นหนึ่งไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่รุ่นหนึ่งอันนี้เป็นรุ่นหลังถ้ารุ่นหนึ่งเขาไม่ได้ลงไว้
ครับ
นี่รุ่นหลัง นี่รุ่นหลังยังมีอยู่รูปหล่อรุ่นหลัง ถ้ารุ่นหนึ่งนี่เลยองค์นี้เลยรุ่นหนึ่ง
เออใช่ใช่ใช่ครับ
<laughs> มีองค์เดียวรุ่นหนึ่ง
ขอบคุณ แล้ววันนี้มาทำอะไรอีกไหมครับ นอกจากเอาเครื่องมา service
อ๋อมา service นิดหน่อย
ครับ ก็เดี๋ยวดูแลให้ครับ
ได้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 
พอเอากลับได้เลยมั้งฮะถ้าไม่มาก
ได้ได้ได้ไม่มากไม่มากไม่มากนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยได้ครับแล้วตกลง
ไม่มากเนาะ
มีที่ใหม่เรียบร้อยอยากจะได้ไปพรมน้ำมนต์ให้ใหม่
<laughs> ต้องผมแน่นอนต้องเจอแน่นอนครับผมจะไปนิมนต์ถึงวัดเลยครับไปเจิมแน่นอนครับ
จะได้ไปเจอ จะได้ไปเจอ ได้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 
ก็เดี๋ยวเอาเครื่องมาเช็คครับของพระอาจารย์ครับ ขอบคุณสำหรับ นี่ปฏิทินหลวงพ่อเหลือด้วยนะครับ
ปฏิทินหลวงพ่อเหลือ รวยตลอดชีวิต
วัดสร้อยทองเนาะ
วัดไส้ทอง
วัดสร้อยทองก็พี่ๆที่เป็น FC หลวงวัดสร้อยทองก็ไปไหว้ได้หรือท่านไหนที่ยังไม่รู้จักว่าหลวงพ่อเหลืออยู่ที่ไหนก็วัดสร้อยทองอยู่เขตอะไรนะอาจารย์
บางซื่อ
บางซื่อนะครับ ก็ไปกราบได้ ผมไปกราบมาแล้วนะครับ
ได้
ก็อบอุ่นดีครับที่วัด โอเคครับ
สาธุสาธุ